ในทุกตอนเย็น ขณะเดินทางกลับบ้านจากโรงเรียน มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง มักจะหยุด และมองมาที่หน้าต่าง บ้านของเด็กผู้ชายคนนั้น ที่เธอแอบชอบ หัวใจของเธอ พองโต ด้วยความปรารถนา เด็กสาว หยุด และจ้องมองเด็กผู้ชาย ก่อนจะเดินต่อไป
ฉันไปก่อนนะ เจอกันพรุ่งนี้ ยังไง ฉันไม่ยอมเลิกจีบนายหรอก ตราบใด ที่ฉันยังมีหวัง
เธอมองดูรถไฟ วิ่งผ่านไป ตามเส้นขอบฟ้า เธอนึกในใจว่า สักวันหนึ่ง เธอกับเขา อาจจะได้นั่งรถไฟด้วยกัน
ฉันเหงา ฉันอยู่คนเดียว อยากมีนายอยู่ด้วยจังเลย เข้าบ้านดีกว่า
เธอ อยู่ในห้องคนเดียว เด็กผู้หญิง เธอนึกขึ้นว่า ถ้าหากถึงวันพรุ่งนี้ เขาจะหันมาสนใจ เธอบ้างหรือเปล่านะ วันอังคาร วันนี้ เธอคิดจะลองเคาะหน้าต่าง บ้านของเด็กผู้ชาย เขาจะมีปฏิกิริยายังไง แต่ถึงยังไง เธอก็ไม่กล้ารบกวนเขาอยู่ดี หรือบางทีต้องรอให้เขาอ่านหนังสือเสร็จก่อน จะดีไหม
อืม งั้นไปก่อนนะ ไม่กล้ารบกวนนายเลย ถ้านายยังวุ่น กับการอ่านหนังสือ
ในตอนที่เขาหันมามองเธอ บางทีทั้งสองอาจจะได้นั่งด้วยกันที่ริมแม่น้ำ แต่ถึงยังไงคงเป็นไปไม่ได้ เธอได้แต่แอบมองเขาอยู่ไกลๆ
เอ๊ะ เสาไฟ ตั้งอยู่ตรงนี้เมื่อไหร่กัน ตอนแรกยังไม่เห็นมีนี่นา มีธูปวางอยู่พื้นเหรอ
ทางกลับก่อนจะถึงบ้าน เธอเจอธูป3อันวางอยู่ที่พื้น ยี่ห้อแปลกๆ มันคืออะไรกัน
แปลกจัง มันตกตรงนี้ หรือมันวางตรงนี้เมื่อไหร่กัน ช่างเถอะ
ในห้องของเธอ เธอกลับมาอยู่อย่างโดดเดี่ยวอีกครั้ง เด็กผู้หญิงเริ่มคิดอีกครั้งว่า ถ้าหากถึงวันพรุ่งนี้ อาจจะเป็นไปได้ว่า เธอจะมีความกล้ามากพอ ที่จะพูดกับเขาหรือเปล่า วันพุธเด็กผู้ชายสนใจแต่การอ่านหนังสือ เด็กผู้หญิงจ้องมองนิ้วมือของเขาจับหน้ากระดาษหนังสือเป็นเวลานาน จากนั้นเธอเดินออกไป
ฉันกลับก่อนนะ ที่ผ่านมา นายไม่เคยแม้แต่จะมองมาที่ฉันเลย นายหมกมุ่นกับหนังสือเล่มนั้น
วันนี้ก็เป็นอีกครั้งที่ล้มเหลว ที่ไม่สามารถทำให้เขาหันมาสนใจได้เลย สายตาของเขาเอาแต่จ้องมองแล้วจดจ่ออยู่แต่หนังสือเล่มนั้นในมือของเขา
โฮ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  Go to sleep.
นี่มันอะไรกัน ไม้ขีดไฟเหรอ เมื่อวานเจอธูป ตอนนี้เจอไม้ขีดไฟ
ทางกลับก่อนถึงบ้าน เธอเจอไม้ขีดสามแท่ง ที่กล่องมีรูปปีศาจน้อยทำหน้าเยาะเย้ยเธออยู่
แต่ก็อย่างว่านะ ฉันเศร้า แกทำหน้าเยาะเย้ยงั้นเหรอ เหมือนแกเยาะเย้ยความรู้สึกคนอื่น คิดว่ามันตลกเหรอ
ความเหงา ความโดดเดี่ยว กลับมาอีกครั้ง เด็กสาวรู้สึกเศร้าเกินกว่าที่จะนึกถึงพรุ่งนี้ วันพฤหัส วันนี้มาแปลกกว่าที่เคย เธอสัมผัสได้ถึงความหนาวที่มีหน้าต่างคอยกั้นระหว่างเขากับเธอ เธอรู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่ดูแปลกๆ จากนั้นเธอเดินออกไปอย่างไม่รีรอ
ฉันไม่น่าเสียเวลาแอบมองนายตั้งแต่แรกเลย ถ้านายสนใจแต่หนังสือเล่มนั้น
เธอมองรถไฟวิ่งผ่านไปตามแนวเส้นขอบฟ้า เธอคิดว่าสักวันหนึ่ง เขาจะจากเธอไปอย่างแน่นอน และเธอก็จะไม่ได้เห็นเขาอีก
ฉันไม่อยากให้วันนั้นเกิดขึ้นเลย วันที่เราสองคนไม่มีวันได้เจอกันอีก เอ๊ะ นี่มันศาลเจ้า
มีศาลเจ้าตั้งอยู่ตรงนี้ และมีน้อนปีศาจน้อยอยู่ข้างใน ดูเหมือนว่ามันกำลังจ้องมองเธอ
โอ้โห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 ถ้าเจ้าอยากจะขอพรอะไร ข้าก็สามารถทำให้เจ้าสมหวังในสิ่งที่เจ้าขอ เพียงเจ้าขอมาแค่หนึ่งข้อเท่านั้น เจ้าก็จะสมหวัง สมหวัง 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 ตลอดไป โฮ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 
ถ้าหนูขอ มันจะเป็นจริงเหรอ
แน่นอนสิ รับประกัน 1,000,000%เพียงเจ้าขอมาแค่หนึ่งข้อ แค่หนึ่งข้อเท่านั้น
ขอเงิน1,000 ล้านได้ไหม หนูอยากจะรวย ไม่ ถ้าอย่างนั้น iPhone ได้ไหม หรือว่าคอมสเปคแรงๆก็ได้ ไม่สิ เอาบ้านดีกว่าไหม หรือว่ารถสปอร์ต ถ้าหนูขอพรเหล่านี้นะ ท่านสามารถทำให้มันเป็นจริงได้ไหม
เจ้านี่พูดเป็นเล่นไป ถ้าจะขอพรข้าน่ะ ขอมาหนึ่งข้อสิ แล้วข้าจะทำให้พรที่เจ้าขอเป็นจริง
ท่านรู้ไหมคะ สิ่งที่หนูอยากขอมากที่สุด หนูอยากให้ผู้ชายคนนั้น ที่หนูแอบชอบ
เธออธิษฐาน
เรียบร้อย
จากนั้นเธอเดินต่อไปในค่ำคืนที่แสนเงียบสงบ
เสาโทริอิปรากฏออกมา แสดงว่าท่านตอบรับคำขอของหนูแล้วสินะ โอ้ ทำไมเยอะจังเลย มีแต่เสาโทริอิ บ้านหนูกลายเป็นฮิโนกิแลนด์มาร์คไปแล้ว ใช่ไหมในที่สุดความปรารถนาก็เป็นจริง ฉันจะอยู่กับนายตลอดไป
เด็กผู้หญิงกลายเป็นภาพในหนังสือของเด็กผู้ชาย ทำให้จากนี้ไป เขาก็จะได้หันมามองเธอและสนใจเธอตลอดไป After School